สมัยนี้บางทีเน่ยนเขาทําธุรกิจของเข้ามาตั้งนานเนี่ยแต่ก็ยังไม่รวยสักทีหน,นึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแขกรับเชิญของเราสามารถหาเงินได้กว่าหนึ่งรล้านบาท้หนึ่งร้อยล,100ล้านบาทอยากรู้จังเลยอคุนผู้ชมวันนี้เราจะต้องเชิญมาคุณจุ๊บจิบะนะชะนะพัสดอนเศษ ชาติชาติีนันถูกต้องหนูชื่ออย่าาตินันเศรษฐาตีนันนะคะสวัสดีค่ะหนูจุ๊บจิ๊บแล้วกันอายุเท่าไหร่คะเนี่ยอายุ29แล้วค่ะ29ค่ะ แน่นอนว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้สามารถหาเงิน100ล้านบาท่ายในเดือนระยะเวลาแดเดือนไม่ได้เล่นหุ้นใช่ไหมไม่ได้เล่นค่ะก็คือนําเข้าเครื่องสําอางจากอเมริกาคือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คือทําธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสําอางอยู่แล้วค่ะจนมันตันนะคะแล้วเราก็เริ่มแบบค้นคว้าไปเรื่อยๆจนไปนําเข้าโปรดักต์จากอเมริกามาหาจริงๆตัวเองทําเครื่องสาอางอยู่ แล้ววันนั้นทายังไงบางทีมีขาดทุนด้วยซ้าไปใช่บางทีมีก็มันมันก็ไม่ได้รวยอ่ะใช่งงที่บอกว่าปั่นคืออะไรคืออะไรก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกค่ะทำมาเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ดีพอหลังๆออกมาเยอะๆขึ้นนะคะครีมไทยมันก็การแข่งขันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มมองว่าอะไรมันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆสําหรับลูกค้าแล้วก็เราก็สะสมประสบการณ์ด้วยรู้ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็อยากหาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้น มันมันยากนะฮะที่จะทำธุรกิจ8เดือนใช่แล้วเท่ากับเดือนคุณจะต้องได้10กว่าล้านบาทเกือบ20ล้านต่อเดือนคุณจะต้องทำได้ขนาดนั้นจริงนนี้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณ30กว่าล้านค่ะตอนนี้การนำเข้าครีมใช่ค่ะ อย่างเดิมพืชผักก็ได้40ล anyway> ้านแสดงว่าตัวโปรดักต์นี้มันต้องมันต้องเห็นผลมากเห็นผลชัดเจนมากๆค่ะค่ะแล้วไปหามันเจอเจอได้ยังไงคะก็คือว่าเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆว่าอะไรที่ดีกับผิวจริงๆอย่างตัวสิวอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่านเราก็อ่านแบบวิจัยเยอะๆค่ะก็ไปเจอสารที่เรียกว่าเลติโนนดีไฮซึ่งเป็นสารที่ได้การวิจัยว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆทุกวันนี่ไหนว่าสมมตินางจะทําธุรกิจอะไรนางจะอ่านผลรีเสิร์ช ผลวิจัยซึ่งมีว่าโอเควันนี้ครีมที่ไหนก็มีหมดถูกต<ช>้องไหมฮะคุณไปเอาครีมหน้าขาวครีมอะไรคุณคุณบอกว่ามีหมดแต่วันนี้เขาทําธุรกิจด้วยการอ่านวิจัยนะฮะ,ะวิจัยที่เป็นปัญหาของคนทํ้งไมสุดคือ ส,วส,วสิวใช่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้สิวสเตียรอย์เยอะมากๆเลยเพราะว่าด้วยด้วยครีมออนไลน์ค่ะบางทีเนี่ยมีการผสมสารสเตียรอย์ไปกับครีมก็ทําให้ลูกคา้าได้ใช้ไปแล้วปรากฏว่าผิวติดสารสเตียรอยพ์พอเลิกใช้ก็มีปัญหาสิวขึ้นตรงนี้ก็ลูกค้า80%ของเมดิลีนเนี่ยเป็นสิวสเตียรอย์ทั้นี้สิวเองเนี่ยมันมีจากหลายสาเหตุสําหรับตัวนี้เนี่ยแก้ได้กี่สาเหตุบ้างคะจริงๆทุกสิวทุกอย่างค่ะมันก็เกิดมาจากแบคทีเรียแล้วก็ ต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติเนี่ยมาเหมือนกันค่ะก็คืออันนี้ก็ลงไปปรับต่อมไขมันที่ทํางานผิดปกติแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็คือเรียกว่ารักษาสิวได้ลึกถึงปัญหาของสิวจริงๆคือถ้าเกิดว่าต่อมไขมันมันไม่อุดตันแล้วแบคทีเรียเข้าไปอาศัยอยู่จนเกิดเป็นหนองและอักเสบใช่ค่ะมันก็จะแก้ปัญหาสิวต้นเหตุได้แล้วันนี้คนไทยเป็นสิวสเตียรอยมันเกิดจากอะไรบ้าง มันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็เกิดจากการใช้ครีมออนไลน์นี่แหละค่ะที่บางครั้งเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่มีข้อมูลมากพอเลือกซื้อครีมที่ไม่ไม่ได้มีออยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเลือกมาใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผิวก็ใช้ไปสักพักเนี่ยหน้าขาวใสจริงพอเริ่มหยุดใช้ปุ๊บเริ่มมีสิวขึ้นมาเริ่มแพ้น้ําแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คืออาการของสเตียรอยทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้สเตียรอยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันอยู่อะไรเพราะเขาไม่เขียนไงใคยเคยมาเขียนว่าใส่สเตียรอยน่ะป่หรอดเพราะฉะนั้นคนไทย คนไทยเนี่ยไปคลินิกอาจจะใช้สเตรอยมากขึ้นใช่คลินิกก็มีมีการใช้ค่ะเพราะจริงๆหมอจ่ายสเตรอยไม่ผิดนะคะเพราะว่าบางเคสบางเคสเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะมันลดการอักเสบได้ทันทีคราวนี้จริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือมีอยู่3ตัวเหรอคะใช่ค่ะก็แต่ละตัวก็จะแยกกันไปอย่างตัวตัวที่ทำชื่อเสียงให้กับแบรนด์เลยเรียกว่าตัวเอ็แฟก เอ็ดแฟกเตอร์ค่ะซึ่งเป็นสารสก,กัดจากโกลดแฟกเตอร์ค่ะโกรดแฟกเตอร์คืออะไรโกรดแฟกเตอร์ก <growth factor S 1> ็จริงๆคนไทยเนี่ยจะจะคุ้นเคยกับคําว่าสเต็มเซลล์มากกว่า<พ>แต่ในรีเสิร์ชหรืองานวิจัยเนี่ยไม่ไม่มีผลวิจัยรับรองว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเอามาทาหน้าเราเห็นผลแต่ตัวทางอเมริกากับยุโรปเนี่ยจะมีผลวิจัยรับรองว่าโกรดแฟกเตอร์เนี่ยเป็นอาหารที่สําคัญสําหรับเซลล์ก็คือครีมโกรดแฟกเตอร์เนี่ยค่ะถ้าเราทาเข้าไปบนหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะไปหล่อเลี้ยงสเต็มเซลล์ต้นกําเนิดเราโดยตตตตรงงค่่ะโโโโดดยยมมมีัััััววไไไลลลปปปซออเ็นนนนนนนําาาาพผชช้้้ขใหถึิิส ได้ค่ะโอ้ยนี่คือแสดงว่าคุณจุ๊บจิ้มนี่คืออ่านจริงเนาะอ่เพราะปกติเราเจอให้แต่ดาราแต่เคยสัมภาษณ์นางนางเป็นคนที่เวลาจะทําธุรกิจท่านผู้ชมดูนะนางจะศึกษาจากผลวิจัยนางอ่านหนังสือวิจัยทีเนี่ยเป็นเล่มๆแล้วนางจะบอกโอเคเมื่อนางอ่านวิจัยมาปุ๊บนางเอาตกลงที่จะทํามัน แม้กระทั่ง <ทำ S 1> สิว <มา S 1> นี่คุณก็จะต้องแบ่งเป็นช็อปเปอร์ช็อปเปอร์เลยว่าสิวม<ช>ันเป็นยังไงใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องอ่านจริงๆอย่างอย่างตัวเลติโดนที่หาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าทั่วโลกมีแค่เจ็ดแล็บเจ็ดแล็บที่ทําได้แล้วก็ในไทยมีแค่เราคนเดียวเรียนจบอะไรมาเนี่ยเรียน,เร,ยน,เ,รยนเรียนจบเพราะว่าคนละเรื่องเลยค่ะแฟชั่นดีไซน์แฟชั่นดีไซน์น้องจบแฟชั่นดีไซน์แต่ด้วยความรักไงด้วยความรักแล้ววันนี้เราเอาเข้ามานี่นะฮะขอบอกเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเดียวนางเอไปสี่สิบกว่าล้านไม่แล้วแพงไหมอ่ะ ก็ไม่สูงเกินไปค่ะถ้าในอเมริกาจะขายแพงกว่าแต่ว่าเราก็ขายถูกกว่าอเมริกาเยอะเลยค่ะก็อย่างตัวสิวก็พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะและถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบอยากรู้ว่าเบอร์อะไรฮะมโทรมาได้นะคะที่เบอร์02 1054123ค่ะ ะะคเออสอบถามได้ว่าเอ๊ะเราเหมาะอะไรยังไงได้ค่ะปรึกษาได้เลยค่ะท่านผู้ชมะวันนี้จริงๆนะเรากลังจะให้ดูวร์แขกรับเชิญของเราเนี่ยเวลาจะทำธุรกิจค่ะใครก็ทำอะไรได้หมดใช่แต่ถ้าสมมติคุณศึกษาคุณวิจัยดูจากคุณอะไรก็แล้วแต่นางศึกษาจาก Google ด้วยจริงๆถ้ามีเวลาก็อยากจะคุยกับนางแต่วันเวลามันน้อยจริงไปดูผลิตภัณฑ์ดีใจด้วยค่ะธุรกิจไม่ดีหรอยังทำได้ตั้งส0่สิบห้าสิบล้านขอให้รวยๆนะฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ